สวัสดีค่ะ ป้าเดือนสิให้มาเบิ่งอั่นต้นพังพวยเนาะค่ะ งามงาม ต้นพังพวย สิได้อั่นตัดกิ่งไปชำอีกอยู่ อันนี้พอถูกฝนแล้วมันก็งามงาม ดอกพังพวยเนาะค่ะเนาะกำลังเป็นดอกกำลังเป็นดอก อัปเดตต้นมะเขือเทศให้เบิ่งลูกมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่กำลังเป็นหน่วยน้อยอ่อนต้อนแต้นๆอยู่ปลูกใส่กระถางไว้เนาะค่ะเนาะ นี่หน่วยมะเขือเทศ หน่วยมะเขือเทศบ่ดกปานใด หัวแต่ฟื้นว่างหั้นมันนั่นแดดคักหลายแดดเผามันเนาะค่ะเนาะนี่หน่วยมาร่อนต้อนแต้นหน่วยบ่งามปานใดหน่วยบ่งามปานใดเนาะค่ะเนาะหน่วยน้อยมะเขือเทศซุมเรากินเขาเอิ้นนั่นมะเขืออั่นที่ตำใส่บักหุ่งเนาะค่ะเนาะกำลังเป็นหน่วย อันนี้ผักกำลังงาม นี่คือกันกำลังงามค่ะป้าเดือนก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นผักอิหยังคือกันน่ะจำชื่อบ่ได้กำลังงามเนาะค่ะเนาะ เอามะเขือเทศให้เบิ่งปลูกใส่กระถางไว้กิน เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาติดตามป้าเดือนมากดไลค์กดแชร์มาให้กำลังใจ ขอบคุณทุก comment เด้อค่ะเด้อทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณหลายๆร่ำๆรวยๆเบิดซุคนเด้อค่ะเด้ออยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสดูแลเจ้าของเด้อผู้ใดก็ได้พี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะ